นี้เรามาเปิดผ้าพรางแสงออกนะคะ เพราะว่าพายุเริ่มเข้ามาแล้ว เพื่อเป็นการควบคุมเชื้อรานะคะ ต้องให้โดนแสงบ้างนะคะ ใบก็จะได้สวยงาม ทุเรียนดินแล้งจัด ในขณะที่สังคมบอกว่าปลูกทำไมปลูกให้ตายนะคะ7 เดือนผ่านไปเขาก็ยังว่าอยู่อย่างนั้น แต่7 เดือนที่ผ่านมาเราก็มีผลผลิตให้ได้เห็นแล้วนะคะ งอกเงย เขาก็นั่งพูดอยู่ประมาณ7 เดือน ว่ามันให้มันตาย เราก็นั่งดูว่ามันจะรอดไหมมันก็รอดนะคะ ก็ไม่ตาย ในขณะที่คนอื่นนั่งว่าเรานะคะ เราก็มานั่งดูความสำเร็จของเรานะคะ ทุเรียนดินแล้งจัดนะคะ เปิดผ้าพรางแสงออก เราห้ามความคิดคนไม่ได้นะคะ แต่เราห้ามความคิดของเราได้ว่าเราจะต้องทำยังไงให้มันรอดนะคะ เราต้องมีแรงผลักดัน เขาบอกว่าปลูกยังไงดินแล้งก็ตายนะคะ ไม่ได้ผลผลิตก็ลองดูนะคะ ก็ดูมันทุกวันนะคะ ว่ามันจะตายไหม วันนี้เปิดให้ได้รับแสงอย่างเต็มที่ พายุเริ่มเข้าแล้วนะคะ จังหวัดศรีสะเกษ หน้านี้คือหน้าทำนานะคะ ปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆนะคะ จนโตแล้วตอนนี้